ตู้เซฟจิวเวลรี่จาก surefurniture เรามีอยู่ 2 รุ่นนะคะ วางขาย วางจำหน่ายที่ร้านจตุรโชคศรีสะเกษค่ะ จะมีรุ่น ESJ-460 ค่ะรับน้ำหนักได้ 45 กิโลนะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น ESJ-480 รับน้ำหนักได้ 64 กิโลค่ะ วิธีใช้งานง่ายมากค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้กันนะคะ
นะคะ สามารถวางตรงไหนก็ได้นะคะเสียบไปเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้หมุนปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดค่ะ เปิดเรียบร้อยนะคะ มาดูข้างใน ด้านในก็จะเป็น อันนี้เป็นเย็บลาย diamond นะคะ ก็คือเป็นหนัง PU ค่ะ เย็บลาย diamond สวยงาม ตัวนี้สามารถใส่เอกสารได้ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ที่ใส่สมบัตินะคะ เพชรพลอยต่างๆ นานาได้หมดเลยค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเซ็นทรัลล็อกแบบเยอะมาก ตรงนี้นะคะ เหล็กหนา เนี่ยมีหลายอันนะคะจะสอนวิธีใช้งานให้เลื่อนตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านอัลคาไลน์เข้าไปค่ะ ใส่ถ่านอัลคาไลน์เข้าไป4ก้อนนะคะ ตรงไหม โอเค เสียงดัง1ครั้งนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ จะเป็นอย่างนี้ ไฟยังไม่มี ให้กดปุ่ม reset ตรงนี้1ครั้งค่ะ แล้วก็ไปตั้งรหัส 3-8 หลักได้เลย ไฟขึ้น ตั้งรหัส 3-8 หลักนะคะ แล้วก็กดตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ กดได้เลย
แล้วก็สี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง สี่เหลี่ยม ได้อยู่ แล้วก็ล็อกตู้ค่ะ ล็อกตู้ ล็อก เปิดตู้สิคะ เปิดได้ไหมเปิดตู้ก็เอามือมาสัมผัสค่ะ สัมผัส แล้วก็ใส่รหัสเมื่อสักครู่นี้ สี่เหลี่ยม รูดเปิดได้เลย นี่นะคะ อันนี้คือการกดรหัส ทีนี้จะเปลี่ยนรหัส ก็สามารถกดปุ่ม reset ตรงนี้อีก1ครั้งค่ะ กดแล้วก็สามารถเปลี่ยนรหัสใหม่ได้เลย แล้วก็กดยืนยันอีก1ครั้งนะคะ สี่เหลี่ยม รหัสอีกครั้งหนึ่งค่ะ สี่เหลี่ยม ปิดตู้ค่ะ รหัสเดิมเมื่อรหัสเดิม รหัสเดิมจะใช้ได้ไหมลองกดดู 1 2 3 4 สี่เหลี่ยม อันนี้คือใช้ไม่ได้ เปิดไม่ได้นะคะ ใช้รหัสใหม่ค่ะ เปิดตู้ วิธีการเปลี่ยนรหัสก็คือตู้เซฟจะจำเฉพาะรหัสเดิมนะคะ รหัสโรงงาน 1 2 3 4 5 นะคะ รหัสโรงงาน ก็คือถ้ารหัสก็คือถ้า reset ทั้งหมด รหัสโรงงานถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าไม่ reset รหัสโรงงานก็ใช้ไม่ได้นะคะ ก็ใช้รหัสปัจจุบันต่อไปเป็นการสแกนลายนิ้วมือค่ะ สแกนลายนิ้วมือเหมือนเดิมค่ะ เปิดออกมาค่ะ รหัสปัจจุบันค่ะ เปิดเข้ามา แล้วกดใส่สแกนกด reset 1ครั้งตรงนี้นะคะ
อ่ะพี่หญิงถ้ากด reset ตรงนี้รหัสอันนั้นมันไม่หายเหรอ
ไม่หาย ถ้าเราไม่ไปแก้รหัส อ่ะ เขียวขึ้นเอามือมาแตะแป๊บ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 จนกว่ามันจะขึ้น มันจะอะไรในมือไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะขึ้นสีเขียว เรียบร้อยปิดค่ะ เปิด เปิด นี่ คือการสแกนลายนิ้วมือนะคะ จะเปลี่ยนจะเพิ่มลายนิ้วมือให้กด reset อีกหนึ่งครั้งค่ะ ไปเรื่อยๆมันจะอ่านนิ้ว โอเค ปิดค่ะ สแกนนิ้วโป้สิคะเมื่อสักครู่นี้ โอเค เปิดได้ จะใช้รหัสก็ได้ นิ้วมือก็ได้นะคะลองดูรหัสค่ะ รหัสเมื่อสักครู่ที่ตั้งไว้ มันจะหายไหม ก็เปิดได้เหมือนกัน นะคะ ถ้ากดรหัสผิด5ครั้งตู้เซฟก็จะดังเป็นการเตือนภัย
ทดสอบ
ทดสอบค่ะ เอานิ้วเดียว เอานิ้วก็ได้นะ จะได้ง่าย1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง 4ครั้ง 5ครั้ง 6ครั้ง
ครั้งที่หก
6ครั้งที่6นะคะ6ครั้งไม่ใช่5ครั้ง ก็จะดัง ดังแล้วก็สามารถที่จะเอามือจิ้มได้ที่ถูกต้อง ก็จะขายได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตู้เซฟจิวเวลรี่ของเรามี2รุ่นนะคะ จะรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้โอเคนะคะ
แต่อันเนี้ย
เรียบร้อยค่ะ การใช้งานง่ายมากค่ะ เหตุผลที่เรามีตู้สแกนลายนิ้วมือ ลืมรหัสก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ หรือถ้ามี ถ่านหมดตรงนี้นะคะ รู power supply ตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปแบตเตอรี่ เพื่อที่สำรองให้จะให้เปิดได้เปิดกุญแจได้ชั่วคราวนะคะ หรือจะใช้กุญแจก็ได้ อาจจะ reset รหัสนะคะ ให้กดตัวนี้แช่ไว้ ให้กด reset ก็คือการ reset รหัส ให้กดตัวนี้แช่ไว้5วินาที รหัสทุกอย่างก็จะหายหมด ก็จะคืนค่าให้โรงงานนะคะ ก็แช่ไว้ค่ะ โอเค ลองปิดดู ลองใช้รหัสตัวเองดูนะคะ ว่าใช้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ รหัสโรงงานค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 สี่เหลี่ยม นี่ อันนี้คือรหัสโรงงานก็จะใช้ได้เหมือนเดิม คืนค่าให้โรงงานค่ะ แต่ถ้ากลัวโรงงาน อุ๊ย ถ้าโรงงานใช้ได้ไม่เกี่ยวค่ะ ถ้าเราแตะเป็นรหัสแล้วโรงงานจะใช้ไม่ได้นะ ก็แค่นั้นเอง อันนี้ตู้เซฟจิวเวลรี่ที่ร้านจตุรโชคศรีสะเกษนะคะ อันนี้เจ้าของ present เองเลยค่ะ เลิศ